ไฮ สวัสดีคนแรก เก่งมาก เป็นคนแรกแหละ <laughs> เก่งมากครับ เลิกกับเราแล้วก่อนนะเต คิดถึงแชมแชม คือวันนี้หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะมาไลฟ์หรอก แต่ว่าเพราะว่าหนู มีกล่องจุ่ม <laughs> ก็เลยจะมาแกะกล่องจุ่มแล้วก็ไป <laughs> ให้เยอะคิดถึง คิดถึงด้วย วันนี้วันเกิดพี่นา Happy birthday to แม่ค่ะ <laughs> เฮ้ย วันนี้ไลฟ์ไม่แจ้งเตือนไว้ ทำไงดี แจ้งเตือนเดี๋ยวนี้ ทุกคนคือหนูมีกล่องจุ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สามกล่อง ที่จริงมีอีก แต่ว่าจะเก็บไว้อัดคลิป <laughs> ไม่ ไม่แกะ ไม่แกะหมด คิดถึงนะ Champoo คิดถึงด้วยได้ไหม โอเค หนูจะ แกะ ที่จริงอ่ะ อ้า ปิดตา เฮ้ย เฮ้ย หนูเห็นแล้ว <laughs> เสียใจ <laughs> ที่จริงอ่ะ คือเขาแกะมาแล้ว คืออันนี้มันใช่กล่องจุ่ม มันเป็นซีวานี่ ดีครับน้องคนสวย ดีครับ คือเมื่อกี้ชมเห็นเป็นตัวสีชมพู ก็เลยน่าจะทายเป็น ตัวนี้ ตัวนี้แน่เลยใช่ไหม อ๋อ นี่ไง มันมีแบบ <laughs> เขาเขียนโน้ตไว้ด้วยอ่ะ เขียนว่า I love unique เจ้าชายในฝัน <gasps> น่ารักมาก ดีใจ ขอบคุณนะ แต่หนูเห็นว่าน้องเป็นสีชมพู หนูขอทายว่าน้องใส่ หล่น น้องใส่เอี๊ยม อันนี้ มาดูกัน สาม สอง หนึ่ง อุ้ยใช่ อุ้ย แต่งตัวได้ อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ทำไงอ่ะ อุ้ยน่ารักมาก อุ้ย ดูดิ แบบ เหมือนเด็กเลยอ่ะ หนูขี้เกียจแกะแล้ว หนูง่วงนอน หนูแกะอันนี้แล้วก็จะ ไปนอน โอเค ไว้หนูจะลงให้ดูนะว่าถ้าน้องประกอบร่างแล้วน้องจะเป็นยังไง อันนี้เป็นอันแรก ได้สี ได้สีชมพูจริงด้วย เป็นเจ้าหญิง แต่ว่ามงกุฎไม่ตรงปก <laughs> มงกุฎทำไมไม่สีชมพูอ่ะ มงกุฎเป็นสี สีทองอ่ะ โอเคหมดไปหนึ่งกล่อง ง่วงแยะใช่ง่วงแล้ว หนูแวะมาแป๊บเดียวรีบอาบน้ำนอน อ่ะไหนต่อดี เฮ้ย สามกล่องด้วยซ้ำ มีสามกล่องเลย เธอที่โอ๊ยหัวชน โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บ โดนชนแรงด้วย เอาไหนดีล่ะ คือทุกคนมัน <laughs> มันมีแบบ เป็นพระอ่ะหนูจะบาปไหมคือหนูไม่ได้ซื้อเองนะหนูได้มา <laughs> อ่าไหนดีอ่ะอันนี้เก็บไว้สุดท้ายมันน่ารัก โอเคหนูจะแกะคาปิบาร่าก่อน basic แล้วก็จะมาเป็น plus พระ เป็นพระ คาปิบาร่าโอเคได้เลย เจ็บมากเมื่อกี้ทุกคนได้ยินไหมหนูแบบหัวชน มันเป็นเหลี่ยมแบบ เหลี่ยมอย่างเงี้ยแล้วก็หนูหัวชนที่ ชนตู้เลย แกะได้แล้ว คือไม่ใช่อะไรที่จริงหนูจะแกะอยู่แล้วแต่ว่า แกะคนเดียวมันเหงาหนูก็เลยให้ทุกคนมาช่วย ลุ้นไปกับหนู เอาอันไหน วิทุกคนจระเข้น่ารักมาก ดูดิ อันเนี้ย ตัวจระเข้เนี่ย อุ๊ย ตัวอาบน้ำก็น่ารักนี่ สองอันนี้ หมดแล้ว ทุกคนคิดว่าหนูจะได้ตัวไหน <laughs> เร็ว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 หนูง่วงแล้วหนูง่วงแล้ว <laughs> ร่างกายนอน อันไหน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  หนูเอาจระเข้ งั้นจระเข้ไป เยี่ยม <laughs> เยี่ยม มาลุ้นกันเถอะหนูจับต่อนะ อืม อืม ดูมีสองอันอะเห็นไหม มีตัวนี้กับตัวนี้หนึ่งอีหนึ่ง เฮ้ยเต่าแน่เลย เราเสียงดังมากที่น่านอนแล้ว อัน เสียงเบาๆโอเคค่ะ เต่าแน่เลย เต่าจริง เต่าจริง นี่เต่าตัวใหญ่มาก เต่าตัวใหญ่กว่าคาปิบาร่าอีกเฮ้ย เฮ้ย น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย เฮ้ย ทุกคนดูดิตัวเล็กมากแบบ จับหนี เล็กๆเล็กๆ น่ารักน่ารัก ที่สิ ถือว่า ใช้ได้หนูไม่ผิดหวังนะ น่ารักที่จริงตัวไหนก็ได้หนูว่าน่ารักหมดเลย เนี่ยน่ารักหมดเลย ยาม จับอีกกล่อง เก็บไว้ก่อน ไว้ก่อน ต่อไปเฮ้ยคนหนูมีอีกอัน ดูนี่ ดูดิ อย่างเงี้ย ทุกคนดู ถ้าทุกคนเห็นอันนี้ทุกคนคิดว่าน้องคืออะไร เฮ้ย Oh my god ตั้งแต่หนูได้ใช่ไหมหนูยังแบบไม่หยุดกรี๊ดเลยอะ แต่เดี๋ยวจะกรี๊ดไม่มีเสียงนะเพราะพี่ดาดับแล้ว น้องคือซากุชิ ซากุชิแมว ที่นี่ น่ารักมาก แล้วหนูก็ถือแบบอย่างนี้แล้วก็แบบอุ้ม ให้ดี เฮ้ยน่ารักมาก so cute ดูดีทุกคนมันเป็นสามสีมันก็หลับอยู่ อย่าช่วยกรีดกรีดให้หน่อย กรีดให้หน่อย น่ารักมาก มันสโลว์ด้วยนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะบีบแก้มได้ไหม Oh my god ไม่กล้าบีบไม่กล้าบีบอันจริงๆนะไม่กล้าบีบ นิ่มหรือแข็งมันนิ่มมากมันแบบมันเป็นแมวมันแมวสกุชี่ ดีใจที่น้องแชมชอบนะ ชอบมากหนูชอบมากคือหนูไม่คิดว่ามันจะเป็นแมวตัวแบบเนี้ยหนูคิดว่ามันจะเป็นแบบตัวแบบตัวแบบเนี้ย ที่เป็นแมวแบบ แมว แต่อันนี้คือแบบ แมว แมวจริงๆ หนูชอบมากหนูจะนอนกอดทุกคืนเลย เวอร์มาก น่ารักจริง มันแมวจริงอ่ะมันแมวจริงอ่ะ ทำยังไงดี หนูต้อง อยากได้อีกเห็นว่ามีหลายสีด้วย มีกล่องไหมล่ะ กล่อง อ้าวไม่มีอ่ะไม่มีบอก ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปดูอีกสีเพิ่มน้องต้องมีเพื่อน น่ารักสีเดียวกับแม่แมวบ้านพี่เลยจริงเหรอ น่ารักมากเลย เหมือนเขี้ยวเหมือนเขี้ยวมากแต่หนูไม่กล้าบีบแรงโอ้ my god เป็นลูก น่ารักมากอะทุกคนดูนี่ จุย จ้านา แมวมาสืบ แมวมาสืบแล้วค่ะ นี่ โอเคมีเพื่อนกรีดด้วยแหละ <laughs> เอาไปหนูจะแกะ เบาๆหนูจะแกะพระนะคะ โอ้มีหลายแบบเลยอ่ะ <laughs> ทุกคนคิดว่าหนูจะได้อันไหน ลูกแท้ๆของน้องแชมป์ใช่ลูกแท้ๆของหนูเอง น่ารักที่สุด อันไหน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  หนูอยากได้อม <laughs> ทุกคนอยู่นี่ <laughs> ต้องอันนี้แล้ว <laughs> พระมาร์กหน้า <laughs> ตลกอ่ะ มาร์กหน้า หลวงเจ๊ จ้าอย่าทำตลกหลวงเจ๊อะไรนะ บุตรดาปากหน้าใส อย่าทำตลก อุ้ยอันนี้มีแมวเหมือนเราอ่ะ หรือจะเอาอันนี้ดี ถือว่าขำไม่ไหว ไม่มีใครเรียกหลวงเจ๊ทั้งนั้น หนูจะเอาพระที่มีแมวนั่งตัก สรุปเราได้หลวงเจ๊ขึ้นมาจะทำไง เดี๋ยวจะบูชาบนหัวเตียงเลย ข้ามเส้นเนี่ย ก็มันตลกอ่ะ โอเคมา จัดไป ยาวยาวยาว ดีใจที่หนูชอบนะตอนซื้อก็ขำ <laughs> มันตลกมาก เบาๆ เฮ้ยมันตัวยาวๆอ่ะ หนูเดาไม่ถูก อุ้ยพระนั่งห้องน้ำหรือเปล่า รู้สึกบาปมากตอนนี้ หนูจะจับ ของจริง เฮ้ย secret หรือเปล่า อุ้ย มีแผ่นๆที่หัว พานั่งห้องน้ำ ไม่เอา รู้สึกบาปกว่าเดิมอีก ไม่ได้พานั่งห้องน้ำ น่ากระติกเลย ไม่ได้พานั่งห้องน้ำ ทุกคน ทำให้ดีอะ เอาตั้งหัวนอนไม่ได้แล้ว ต้องเอาไปวางที่ห้องน้ำ โอ้ยรู้สึกบาปมากอะทุกคนดูดิ แล้วหนูจะแบบอยากมีพระนั่งห้องน้ำไปทำไมอะ หนูจะอยากมีพระนั่งห้องน้ำไปเพื่ออะไรอะ โอ้ยไม่เอา บาปแล้ว สาธุ ขอให้ขับถ่ายอย่าง สวัสดิภาพนะคะ ทุกคนด้วย ใครอยากเข้าห้องน้ำอย่างราบรื่นคนไหว้พระ คนไหว้บุตด้า บุตด้าปลดทุกข์ ยิ่งพูดยิ่งแย่หนูไม่พูดแล้ว พอแล้ว พอแล้วไปแคปเอานะ หนูไม่โชว์เยอะ ถือว่าเราทำร่วมกันนะ เราทำร่วมกัน หนูไม่ได้บาปคนเดียวนะ เราแชร์กันนะทุกคน เข้าใจไหม โอเค กล่องสุดท้ายหนูจะไปแล้ว เอาอันไหน วิ มีหลายตัวเลย <laughs> ยังขำไม่หายขับค้างมาก อ่ะตอนไหน จิ้มมาเร็ว จิ้มมาเร็ว ตัวไหนดีอ่ะ แชม อุ้ยน้องแชมชอบ น้องแชมชอบตัวนี้ น้องแชมชอบ แบล็คคือ เฮ้ยไม่ แพนด้าแดงหรือเปล่า น้องแชมชอบแพนด้าแดงกับยีราฟ เอาสีชมพูเหรอ เอาแพนด้าใช่ไหมไม่ไม่เอา แพนด้านี้เหรอ ทำไมดูมีลางสังหรณ์ว่าจะได้แพนด้าก็ไม่รู้ <laughs> แพนด้า เอาอูดเอาหมูเหรอ ไม่เอาหมูมันตาม่วงนะเราโดนต่อยมาเห็นไหม โดนต่อย เจ็บ ยีราฟเหรอ ยีราฟนะนะนะ โอเค เราไปแกะกันเลย ขอให้ได้ยีราฟ โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ย <laughs> โอ้ย จะแกะเสร็จไหม เออ เดี๋ยวนะ หนูค่อยๆแกะ โอ้ย ชิ มาละเฮ้ย ไม่เห็นการ์ด หนูเห็นการ์ด โอ้ยหนูเสียใจ หนูเห็นการ์ดไปแล้ว หนูรู้แล้วว่าตัวอะไรแต่หนูหนูชอบนะ โอ้ยหนูไม่เซอร์ไพรส์แล้วอ่ะ อ้าว มันก็เห็นตั้งแต่ตอนนี้เลยอะดิ ใช่ไหมเออรูปคาปิบาร่าเลยอะ ทำไงอะ อ้าว <laughs> คนบาปนี่นะ ไม่ใช่ คนบาปนี่เราเดินพระลงโทษแล้ว <laughs> อ้าวอ๋อมันตั้งแต่หน้ากล่องแล้วหรือเปล่า มันไม่ใช่จุ่มหรอ มันไม่ใช่จุ่มหรอ เอาหรอ งั้นหนูจะลองเปิดดูนะว่าจะใช่คาปิบาร่าไหม มันไม่ใช่จุ่มหรอ นี่นุ่มมากเลย ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก คนดู เห็นปะ เดี๋ยวไม่เห็น เห็นปะ หนูจะจับออกมาในสามสองหนึ่ง อุ้ย <laughs> คาปิบาร่าจริง หุย หุย ก้อนมาก ก้อน ก้อนมากเฮ้ยดูดิ ตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าหนูเลยอะ อุ้ยก้อนมากเลย นุ่มด้วย เฮ้ย น่ารัก ทำไมส้มใหญ่จังอะ <laughs> น่ารักดูนี่ อยู่ได้คาปิบาร่า หน้าเหมือนคนเลยอะ โอเค หนูชอบ มันเป็นห้อยได้ด้วย หนูจะไปห้อยอะไรดีอะ แย่ละสิง่า หนูมีคาปิบาร่าเพิ่มแล้ว เออที่จริงหนูมีกองคาปิบาร่าอยู่ตรงเนี้ย อาจจะไปวางเป็นเพื่อน น่ารักมากเลย โอเคพอใจเฮ้ยทุกคน มีอีกอัน ทุกคนดูดิ ดูดิ กินเป็นเพื่อนหนูแล้ว ทุกคนดู ยุยลี ยุยลี ยุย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  ซิกิจัง อา อัลบั้ม แบบ official ด้วยนะหนูไม่เคยมีเลยอ่ะ คือหนูกำลังสงสัยว่าถ้าหนูเปิดอ่ะหนูอ่ะจะได้รูปสุ่มไหม <laughs> ก็เลยเตรียมกรรไกรมา พร้อมกัน ตื่นเต้น แกะไงอ่ะ เดี๋ยวนะ แกะไม่ออก แกะไม่ออกอ้าวมันไม่มีรูปสุ่มหรอเสียใจจัง จริงหรอมันไม่มีหรอแล้วมันมีอะไรอ่ะไม่เป็นไรหนูจะเปิดดูข้างในอยู่แล้วแต่แค่มาเปิดพร้อมทุกคน <laughs> อ้าวรูปอยู่ที่พี่ไม่นะทำไมรูปอยู่ที่พี่ล่ะ Oh my god ทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่ อุ้ยหนูจะเก็บไว้ หนูจะเอาไปใส่ไว้แบบนี้ใช่ไหม โอเคหนูจะเก็บไว้อย่างนี้ แผ่นแถมโทเค็นไหมอุ้ยแถมไหมล่ะ โทเค็นอยู่ในมือทุกคนต่างหาก <laughs> สวยมาก นั่นที่นั่นไอดู ดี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  อุ้ยทำให้หนูนึกถึงเพลงหนึ่งอะที่มันเป็นอะไร ไอดอลของซาชิอะหนูชอบเพลงนั้นมาก เอ้ย แกะไงอะ แกะซีดีแกะออกมายังไงนะ เฮ้ยได้แล้ว ว้าว อันนี้ซีดี อุ้ยแบบทำเป็นอะไรอะ โซมา โซมาคืออะไร มันคืออะไรทุกคน มันคือแบบ ทางรถไฟเหรอเฮ้ยรถไฟรถไฟรถไฟ <laughs> เสียงทีเป็นเที่ยวเธอหรือเปล่า <laughs> ใส่ไว้ตรงนี้ หนูจะเก็บไว้ดีๆ ลีลีนะคะ จ้าจ้า โอเค เสร็จพอใจ <laughs> พึงพอใจเป็นจำนวนมาก ทุกคนถ่ายรูปหนูกับสิ่งนี้หน่อย เย้ น่ารักมาก เอาไว้นี่แหละ ไปแล้วไปแล้ว Good night ขอบคุณที่เข้ามาดูหนูทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ให้เขานอนหลับฝันดีนะ ให้แมวส่งเข้านอน น่ารัก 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย Good night น้องเชิญเตรียมหลบพี่จะปาความคิดถึงไปให้ <laughs> อ้าวไปแล้วอ่ะ ทำไงดี <laughs> บ๊ายบาย ไปนอนแล้วนะ เดี๋ยวคันอาบน้ำนอนนะ หนูก็เหมือนกัน บ๊ายบาย อยากกัดแมววิ่ ไม่นะหนูทำดิบเด้อ ขอโทษน้องแมว <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วจริงๆ Good night ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ See ya. Good night. เมียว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 บ๊ายบาย